นี่ครับช่อง TikTok ผมกลับมาแล้ว ผมทำได้ครับผมกู้กลับมาได้แล้วนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันแบนถาวร แต่ผมกู้กลับมาได้แล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม สวัสดีครับทุกๆคน ผมPALMVIIIนะครับ หรือลุงPALMVIIIที่น้องๆรู้จักนะครับผมเชื่อว่าที่คุณเปิดมาดูคลิปนี้คุณต้องมีปัญหากันแน่นอนเลยใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเลย1ไลค์ในเพจ1 Subscribe ใน YouTube และก็1 follower ใน TikTok นะครับผม หรือทุกๆช่องทางเลยนะครับผม ผมตั้งใจทำคลิปนี้มาก ขอคนละ1 support นะ แค่เท่านั้นเองนะครับ โอเค แน่นอนพวกคุณมีปัญหาเหล่านี้ใช่ไหม เห็นใช่ไหมกล้องปึ๊บ คุณต้องเจอปัญหาเหล่านี้แน่นอนเลยอะไร ถาวร ถาวร โอเค ปัญหาเหล่านี้ผมจะแนะแนวทางแก้ไขให้กับทุกๆคนนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผม TikTok ผมก็ใช้งานได้ตามปกตินี่แหละ แต่มันดันไปละเมิดกฎชุมชนกฎหนึ่ง คือผมดันไปมีคลิป duet เป็นเด็กชีโต๊ด กันชีโต๊ดอย่างเงี้ย แล้วเด็กก็ร้องไห้ มันก็ถือว่าเป็นการละเมิดกฎชุมชนร้ายแรงเกี่ยวกับเยาวชนหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเองก็เสียใจเช่นกันครับว่าเพราะผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่ต้องการให้มันตลกฮาๆเฉยๆโอเค แล้วสุดท้ายผมก็โดนถาวร แล้วเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะ account มันหายไปแล้ว คือทุกเพื่อนๆเวลาลงคลิปหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีการละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดกฎชุมชน หรือความรุนแรงหรืออะไรก็แล้วแต่ อาจจะทำให้เราโดนแบนได้นะครับ ช่างมัน โดนแบนไปแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้เรามาหาวิธีกู้ TikTok กลับมาดีกว่าครับผม วันนี้นะครับ เพื่อนๆสละเวลาดูคลิปผมอย่างตั้งใจอย่ากดข้ามแม้แต่วินาทีเดียวนะ ผมจะแนะ 3 วิธีคือ 1. การส่งอีเมล 2. การกรอกข้อมูล 3. การรายงานข้อเสนอแนะในแอปพลิเคชันนะครับผมทำ3ขั้นตอนนี้ TikTok ได้คืนแน่นอนเพราะผมทำมาแล้ว คืนแน่นอน 1,000,000% ผมได้มาแล้ว มียืนยันไง และท้ายคลิปผมจะแนะแนวทางแก้ไขหลังจากที่ได้ ID มาแล้วนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ในวิธีแรกคือวิธีการส่งอีเมลนะครับผม โดยผม จะแนะแนวทางดังนี้นะครับ
ให้เพื่อนๆเอาข้อความที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับผมส่งไปหา4เมลนี้นะ
ขึ้น อันนี้เมลที่1นะครับ อันนี้เมลที่2เมลที่3เมลที่4ให้เพื่อนๆ เขียนข้อความเหล่านี้ แล้วก็ส่งไปให้ทาง TikTok นะครับผม ภายใน 4-7 วันเขาก็จะส่ง feedback กลับมาว่า ID เราถูกกฎชุมชนไหมหรือละเมิดไหมหรือไม่มีอะไรเลยเขาก็จะคืน ID มาให้ โดยข้อความเหล่านั้นผมจะบอกวิธีการเอาข้อความเหล่านั้นมาที่ท้ายคลิปนะครับ กรุณาดูให้จบ โอเคครับ อันนี้คือวิธีที่1นะครับผม ครับต่อไปเป็นวิธีที่2ครับ เป็นวิธีการกรอกข้อมูลนะครับผม ให้เพื่อนๆ Copy ข้อความที่ผมให้ไว้ท้ายคลิปนะครับผม และนำมากรอกนะครับผม กรอกในช่องของเกี่ยวกับการแบนอะแม่งทุกอันเลย กรอกไปเถอะ กรอกไปเลย แล้วใส่ข้อมูลให้ถูกต้องก็เพียงพอแล้วนะครับผม และภายใน 4-7 วันทาง TikTok ก็จะส่ง feedback กลับมาว่าจะได้คืนหรือไม่ได้คืนนะครับผม โอเค
มาแล้วครับทุกคน อันนี้ก็พิมพ์ใน Google นะครับว่าผมว่า share your feedback TikTok นะครับผม พอพิมพ์ปุ๊บก็จะขึ้นหน้าเว็บมาเลย ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม หลังจากคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม ก็ให้เรากรอกอีเมลที่เราจะใช้ติดต่อกับพวกเขานะครับผม นี่ครับผมเขียนไว้แล้วว่ากรอกอีเมลนะครับผม ต่อไปก็เป็นชื่อช่องนะครับ ส่วนช่องผมก็คือ PALMV แล้วก็ I 3ตัวนะครับผม ครับผม เสร็จปั๊บเราก็มาเลือกหัวข้ออะไร Account ban นะครับผม เนี่ยมีกี่หัวข้ออะไรที่ผมลาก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 เนี่ยส่งไปเลยนะ4ครั้งส่งไปเลยพอเรา copy ข้อความลงเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาอัปโหลดรูปนะเนี่ยพอเราลงข้อความปุ๊บสมมติว่าเราลงข้อความปุ๊บใช่ปะข้อความที่ผมจะให้ไว้ท้ายคลิปนะพอลงข้อความท้ายคลิปเสร็จปุ๊บแล้วก็กดที่คลังรูปภาพหรือถ่ายภาพอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ติ๊ก2ติ๊กแล้วก็กดส่งเลยนะครับผมแล้วก็รอ 4-7 วันนะครับผมเขาจะส่ง feedback กลับมาว่าจะได้หรือไม่ได้นะ
อันนี้เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็เพิ่งทราบมาเหมือนกันเป็นวิธีเข้าไปใน ID ของเราครับ อันนี้ขออนุญาตใช้ ID ป้านุชนะ ใครรู้จักป้านุชหรือไม่รู้จักฝากกด follow ด้วยนะ นี่แม่ผมเองเรากดเข้าไปนี่ครับ ในตั้งค่านะ
นี่เป็นวิธีที่3นะครับผมเป็นวิธีการส่งข้อเสนอแนะนะครับผมกดที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมกดรายงานปัญหานะพอกดรายงานปัญหาเสร็จปุ๊บกดมุมบนขวา แล้วก็กดมุมบนขวาอีกทีนะ ให้ทุกๆคนเตรียมรูปหน้าโปรไฟล์ และก็บัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตไว้นะครับผมเผื่อบางคนโดนแบนเพราะว่าอายุต่ำกว่า 13 ปีนะครับผมให้เตรียมไว้เลยนะครับ จะได้ส่งไปให้เขาได้เห็นไหมมันจะมีช่องให้ใส่รูปกับวิดีโอนะ ให้ส่งข้อความที่ผมให้ไว้นะ แล้วก็ใส่รูปให้ครบนะครับผม
ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็อยากจะถามข้อมูลและให้ผมตอบอย่างโดยเร็วนะครับผมแนะให้ไปพิมพ์ถามในโพสต์เพจ Facebook ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดหรือว่าลงคลิปเนี้ยเกี่ยวกับการ unban เนี่ยแอนเพจ Facebook นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนที่เกิดปัญหาเนี้ยไปพูดคุยกันตรงโพสต์นั้น และผมจะใส่ข้อความ ที่ผมบอกว่าผมจะให้ท้ายคลิปใช่ครับ ผมจะให้ข้อความไว้ตรง โพสต์นี้ แล้วทุกคนสามารถก๊อปแล้วก็ไปใช้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าบางคนใช้ในโทรศัพท์ไม่สามารถก๊อปข้อความใน YouTube ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้เพจนะครับผม และผมจะปักหมุดคลิปนี้ไว้ในช่อง TikTok ของผมนะครับผม ผมจะปักหมุดไว้ แต่ผมพยายามจะหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมจะปักหมุดแล้วผมจะเขียนว่าสวัสดี TikTok แล้วเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาอะไร ให้พิมพ์ถามผมตรงนั้น แต่พยายาม save หน่อยเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าทาง TikTok จะมาจับ ว่าผมผิดอีกไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่ะ เสร็จปุ๊บเมื่อทุกคนส่งมาแล้วก็อยากทราบใช่ไหมครับว่า เวลา ID ได้คืนจะเป็นยังไง ข้อความที่เขาส่งกลับมาจะเป็นเช่นไรใช่ไหมครับ อันนี้เป็นบัญชีที่เพิ่งได้คืนมาหมาดๆเลยนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ พอผมบอกวิธีการกู้กลับมาแล้ว ผมก็จะ แนะแนวทางแก้ไขด้วย อันนี้บัญชีที่ได้กลับมาแล้ว เราเองอะไม่รู้หรอกว่า AI ของ TikTok อะจะแบนเราอีกเมื่อไหร่ หรือว่าเขาจะแบนเราด้วยวิธีไหนเราไม่ทราบ แต่เอาเป็นว่าถ้าเราได้บัญชีคืนกลับมาแล้ว แล้วเราแบบรู้สึกว่าเรารักบัญชีนี้มาก ผมแนะนำให้ล็อกคลิปที่สุ่มเสี่ยงทั้งหมดเลย ล็อกไป ยอดหัวใจจะไม่หาย ยอด follower จะไม่หาย ดังนั้นล็อกไปเลยครับ แล้วให้เหลือคลิปที่แบบดูรู้สึก clean มากที่สุด safe ที่สุด เพราะเราจะพลาดอีกไม่ได้แล้ว เราไม่รู้ว่า ครั้งต่อไปเราจะสามารถเอากลับมาอีกได้ไหม พอเมื่อเราล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย ID ของเราเนี่ยมันเป็น ID ที่มันเริ่มใหม่เป็น TikToker เป็นไม่มี bio เนี่ยเราก็ไปทำให้มันเหมือนเดิมซะ แล้วเราก็มาเป็นคนดีใหม่ ปรับเนื้อปรับตัว เพราะว่าก่อนหน้านี้TikTok ผมมันเป็นเกี่ยวกับเกมนะ แล้วก็มีน้องๆหลายๆท่านก็อาจจะให้ธงหรืออะไรก็แล้วแต่ มันแน่นอนอ่ะคอนเทนต์เราเกี่ยวกับเด็กมันก็ดูsensitive อยู่แล้ว หลังจากนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมอ่ะจะปรับคอนเทนต์เป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของผม แล้วก็การเรียนการศึกษาครับผมก็เลยทำการล็อกคลิปแทบจะหมดเลย แล้วให้เหลือคลิปที่มัน clean มากที่สุด แล้วก็สมัครช่องสำรองไว้ ใช่ครับ และอันนี้ก็ผมก็จะโชว์เป็นอีเมลที่เขาส่งกลับมานะครับผม ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะมี นี่ครับ แต่ถ้าไม่เห็นอันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้ นี่ครับก็จะส่งกลับมาแล้วก็บอกว่า เออ ดูแล้วแบบมันไม่ได้ผิดอะไรนะ คุณสามารถล็อกอินเข้าไปใช้ได้ นี่แหละครับ ก็คลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ ผมจะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ให้เพื่อนๆทำตามวิธีที่ 1 2 3 อย่างครบถ้วนก่อนนะครับผม พอทำครบแล้ว ได้ไม่ได้ยังไง ทักผมในเพจ โพสต์ที่เกี่ยวกับการกู้ TikTok หรือ ใน TikTok ที่ผมปักหมุดไว้ และก่อนจะจากกันไปนะครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคนได้ TikTok กลับคืนมา และอย่าทำผิดพลาดเหมือนผมอีกนะครับ เพราะว่าผมพลาดไป2ครั้งแล้ว แต่ผมก็ได้คืน นะครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ ผมเชื่อว่า คุณสละเวลาดูนิดเดียวแล้วก็ สนับสนุนผมสักนิดนึง แล้วผมจะอวยพรให้ TikTok คุณกลับมาได้ ใครดูแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เม้นมาได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากลุงปาล์มวี่หรือ ลุงปาล์มหรือปาล์มปิยวัฒน์ใครอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแบบไหนก็ได้ สวัสดีครับ นี่ครับช่อง TikTok ผมกลับมาแล้ว ผมทำได้ครับผมกู้กลับมาได้แล้วนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันแบนถาวร แต่ผมกู้กลับมาได้แล้วนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม